ดีใจที่ได้ลูกเขย แม่น่ะพูดตลอดเลยนะคะ ยังไงแม่ก็ขอฝากโอเอนะคะ เป็นภรรยาที่ดีของไอ ผิดพลาดประการใดไอก็ต้องอดทนนะไอนะ
ครับ
Beautiful life 너의 눈물 너의 미소도 곁에서
ดีใจปลื้มใจที่ได้ลูกสาวขึ้นมาอีกหนึ่งคน สวยด้วย ขอให้สุขสมหวังในหน้าที่การงาน ขอให้รักกันนานๆตราบเท่าชั่วฟ้าดินสลายครับ
Beautiful life, beautiful day 너를 잃고 싶지 않아. Beautiful my love, Beautiful your heart. It's beautiful life. 세상에 너와 닮은 추억이 또 덩그러니
ขอให้ลูกทั้งสอง รักกันตลอดไป มีความรักที่งดงาม ขอให้ลูกรักกันและกัน และก็รักคนที่รักลูกทั้งสองด้วยนะคะ
ครับ
It's sorrowful life, sorrowful day. 슬픔을 이기지 못하는 내게 Sorrowful life, sorrowful day. 내 곁에서 떠나지 마. 추억 속에 내가 살지 않도록. It's beautiful life.
ก็ดีใจนะครับที่เป็นแฟนกับโอเอแล้วก็ได้แต่งงานกับโอเอแล้วก็แต่งครั้งเดียวครับไม่ <laughs> แล้วก็จะรักแล้วก็จะดูแลโอเอแล้วก็ครอบครัวโอเอให้ดีที่สุดครับ
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอสวยงามที่เจอ
ค่ะก็ขอขอบคุณไอซ์นะคะที่อยู่ดูแลมาตลอดนะคะแล้วก็สัญญาเหมือนกันค่ะว่าจะรักแล้วก็ดูแลไอซ์แล้วก็ครอบครัวไอซ์ไปตลอดค่ะ
จะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า ไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉัน อยากขอบคุณเรื่องดีและร้ายที่ทำให้เราได้พบกัน ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่ นั้นเธอเท่านั้นเธอเท่านั้นเธอเท่านั้น ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอสวยงามที่เจองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอก
ก็ขอให้พี่ไอซ์กับพี่โอเอนะคะ มีความสุขรักกันนานๆ แล้วก็มีน้องไวๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอสวยงามที่เจองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า ยังจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกัน
ก็คือรู้สึกตื้นตันใจค่ะที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากันครบมากเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนก็มีความสุขแล้วก็กินกินให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีความสุขแล้วก็เรายิ้มกลับไปกันค่ะตกบกพร่องอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเจ้าบ่าวจะแก้ตัวงานหน้านะคะ
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอสวยงามที่เจองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉัน อยากขอบคุณเรื่องดีและร้ายที่ทำให้เราได้พบกัน ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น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 